นินห้ามสามกษัตริย์จนกำลังซาน้ำสามจังหวัด นินสามกษัตริย์จนกำลังซาน้ำสามจังหวัด ลังซาน้ำสามจังหวัดกับข้องนายแทนเซียนเมานะครับลังซาสามจังหวัดข้องนายแทนเซียนเมาจนกันสองแสนสองหมื่นบาท นินกับนินห้ามสามกษัตริย์ข้อง นายชอบบันทองเตยครับ นินสามกษัตริย์กับเรือนินกุมารทอง วันที่สิบสองสิงหาคมนะครับเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ ก็บริษัททุ่งสง ปิยากุลการหนึ่งเก้าเก้าจำกัดนะครับก็ ทีนี้เป็นตัวแทนค่ายรถฮอนด้าในจังหวัดนครศรีธรรมราชกับข้องโกคุณกับเจมาลีกับก็ จะบริจาคโลหิตนะครับรับบริจาคโลหิตครับก็ติดต่อที่บริษัทได้นะครับอยู่ที่ หัวโค้งทางไปสังครับในอำเภอทุ่งสงครับ กับอาหายนะครับตัวแทนค่ายรถฮอนด้าโชว์รูมใหญ่อยู่ที่นั้นนะครับแล้วก็จะบริจาคโลหิตกัน ครับสันติสนใจจะรวมกิจกรรมนะครับก็ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ กับบริจาคโลหิตให้กับเพื่อนมนุษย์กับได้บุญกับเกษตรกรที่ต้องการจะใช้ปุ๋ยนะครับปุ๋ยตาท่ามวงนะครับปุ๋ยตาท่ามวงของบริษัทสินสุวรรณเคมีคอนกับปุ๋ยตาท่ามวงของบริษัทสินสุวรรณเคมีคอน กับเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนสวนยางสวนปาล์มสวนกาแฟนะครับการลองใช้กันเลยนะครับปุ๋ยตาท่ามวง กับโรงไม้พาณิชย์รุ่งเรืองนะครับโรงไม้พาณิชย์รุ่งเรืองจำหน่ายประตูวงกบหน้าต่างกับอยู่เลขที่หนึ่งหมู่ที่สองตำบลบางเขียดอำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลานะครับโทรศัพท์กห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ครับห้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สี่รหัสกสุจนานะครับคุณพาณิชย์โกไมนะครับเจ้ากองผู้จัดการ ครับก็ ทันติมานาครเที่ยวนาครกับนอนที่พร้อมใจนะครับพร้อมใจการเด่นกับ อยู่ไกลๆว่าโดนนะกันไปรอยไม่เด้งนะครับ มีอองแอ มีทีวี มีที่ทำนาบุญมีที่เล่นเน็ตนะครับมีพร้อมสารพัดครับมีไวไฟสำหรับเล่นเน็ตความไวสูงเลย ครับกรรมการตั้งปล่อยวัวนะครับ กรรมการตั้งปล่อยวัว และหายครับลังซาดก็เป็นแดงครับสามกษัตริย์ก็เป็นลายนะครับลายสามกษัตริย์ ดำต่อ นี่แท่ง ไอ้ดำแทงนะครับไอ้ดำแทง ไอ้ลังซาโต ลังซาโต สู้กันนกกับนาทีแรกกันสู้กันนก นี่ นี่ปลายยอด แทงไหมนะครับ ไอ้ลายแทงไหมนะครับ แต่ไม่ทุกที่ <laughs> ชาวนายแทงแม่นแต่ไม่ทุกที่แทงเปลือ นี่ ไอ้แดงนี่แทงนัดนะครับแต่น้อยๆเอาไปลาวจ้านายว่าแทงนัดแต่น้อยๆลาวไม่รวยเลย เอ นี่นุยแต่แดกสีดำสีเดียวนี่ตอนหลังคนตอกไส้ถึงมันหลอก ที่แดงแดงนี่ก็มันขึ้นเน่าบางที <laughs> มันก็ลายสี กลายเป็นลายซ้ำกับสัตว์สมบูรณ์แบบไป เออ ที่ข้อนุยสีแดงไงนะเป็นนิ่มมัน <laughs> สีปืนสีดำเลยตาสีข้าวตับมันบอกว่าตอกถึงมันหลอก หลอกไม่เม็ดก็ดำมังข้าวมัง แดงมังแดงนะคอแดงเห็นไหม ใช่ไหม <laughs> แต่งนัดนะครับแต่น้อยน้อย แต่งนัดแต่น้อยน้อย ผู้ดันกว้ากับผู้ดันกว้าเลือกข้างเดียวเลยหลาควายแดงครับ ข้างโน้นเป็นรูดทราย เนี่ยข้างเดียวไอ้เดี๋ยวไล่วันนุยแตงเลยนี่ จะนายฝากให้ดังเวลานุยแตงมันนัดนัด นี่ ฝ่าไปฝ่าไป ก็ไหวแดงนี่เหนือทราบที่ว่า ทราบที่ว่าปลื้อนี่ทราบที่ว่าปลื้อโดนกลางแล้วเออเออ หนุ่ยโดตั้งสี่ร้อยโลนู่นทราบที่ว่าว่า นี่ เล่นกันเวลาวัวไปต่างไหนกันเล่นต่างนั้น ไอ้ไล่ตันอยู่ไม่อยู่กลองก็อยู่กี่วันเอา นี่
เฮ้ มือดำมือดำ
ผ่อนไม่ผ่อน
มือดำมือดำ
ไอ้ลังซัดจุกผักเดียวกับจุกไล่ผักแล้ว
ง่ายจริงมือ
ผ่านแล้วสามนาทีผ่านแล้วสามนาที
แปดต่อแปด แปดต่อ โอ้ มือดำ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  หกต่อ
ผ่านแล้วที่นาทีผ่านแล้วที่นาที
ห้าต่ออ่ะ
ผ่านแล้วที่นาทีกว่านะครับที่นาทีกว่าเออ นี่ อ่านอยู่ไม่อยู่ อ่านอยู่ไม่อยู่ นี่ สู้กันนกตุกขัวสนามตรงโพนะครับ ห้านาทีพอแล้วห้านาที ห้านาทีกว่าแล้วครับ เกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนอย่าลืมนะครับชายปุ๋ยครั้งใดเลือกชายปูตราซ่าม่วงนะครับ ปุ๋ยตราซ่าม่วงอยู่กับครูเมืองไทยมัน หลายสิบปีแล้ว บริษัทถุงส่งปิยากุลาคารนะครับตัวแทนรถฮอนด้าสามสิบกว่าปีแล้วครับจัดกิจกรรมบริจาคโลหิตในวันแม่นะครับไอ้ข้าวไปลังมั้งแล้ว
สามต่อสาม สามต่อสาม
นี่
สองต่อสอง พันร้อยต่อพันร้อย หมื่นพันต่อหมื่นพัน หมื่นพันต่อ ถ้าแปรเรา
ไปลังมาหน้ามาหน้าไปลังควายแดง ห้างแกวงด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไปแล้วหกนาทีหกนาที
มากแรง
นี่ ไปลังมาหน้ามาหน้าไปลังแล้วครับไปหน้าแล้วชัดเจน ขึ้นอยู่ที่ลายซ้ำกัดซัดนะครับเจ็ดนาทีพอดีครับอย่าลายซ้ำกัดซัดครับ ครับนี่น้ำซ้ำกัดซัดเรือกุมันทองของนายชอบันทองเตยนะครับก็ ชนะเป็นเอกฉันท์ หลังซาดน้ำซ้ำจังหวัดไม่เอากับ การไล่นี่ก็เป็นฝ่ายชนะ ล่อแบบเละเทะเลยเนี่ย